ดูดูแบบคิดว่าในจอคือนกจริงแน่ ๆ เลยค่ะ <laughs> เมื่อก่อนนะชอบตื่นเช้ามารอดูพี่นก เดี๋ยวนี้ไม่ต้องมาแล้วเนาะเป็นเด็กติดจอแทน ทุกคนว่าแมวแยกออกเปล่าว่าไม่ใช่ของจริง เพราะภาพมันชัดมันเหมือนมาก แล้วบินบีนนะตั้งแต่เปิดเฝ้าจอไม่ไปไหนเลย เห็นนกก็จะตบนก เห็นปลาก็จะเข้าไปดูปลาข้างในค่ะ แล้วเสียงจากทีวีคือชัดใสมาก จอคมชัดเหมือนปลาจริงว่ายอยู่เลยอะ แล้วทีวีจอใหญ่มาก แปดสิบห้า นิ้ว ภาพชัดเหมือนอยู่ในเหตุการณ์จริงเลยค่ะ รุ่นที่เราใช้เนี่ยเป็นโตชิบ้า แปดสิบห้า นิ้ว แซด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ อาร์ Mini แอล อี ดี โฟร์ เค นะคะ แล้วด้วยความที่ทีวีโตชิบ้ายอดขายอันดับหนึ่งในญี่ปุ่นอยู่แล้วนะ คุณภาพนี่หายห่วงเลย ทั้งสี ทั้งเสียง ทั้งความคมชัด แล้วรุ่นนี้มาพร้อมกับความพรีเมียมเป็น Mini แอล อี ดี หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ เสียงก็ใสมาก เพราะเป็นระบบ Dolby ค่ะ ดูหน้าคิมบับมองต้นไม้ในทีวีดิทุกคน น้องคิดว่าอันนี้คือของจริงปะบับครับ
ให้ ให้
แล้วตอนนี้นะเขามีโปร Feel Every Go ลูกค้าที่ซื้อสินค้าภายใต้แบรนด์โตชิบ้าทีวีมูลค่าตั้งแต่ ห้าพัน บาทขึ้นไปต่อหนึ่งใบเสร็จ จะได้รับสิทธิ์เข้าร่วมกิจกรรม Feel Every Go เพื่อชิงรางวัล Nintendo Switch ทู ด้วยทุกคน ใครเล็งสอยทีวีใหม่ต้องจัดโตชิบ้าแล้วส่งลุ้น Nintendo Switch ทู กันแล้วค่ะ สามารถซื้อสินค้าโตชิบ้ารุ่น แซด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำและตัวแทนจำหน่ายได้เลยนะคะ